นักเรียนวันนี้เราจะเป็นการทบทวนนะคะนักเรียนดูการทบทวนครูเริ่มตั้งแต่ข้อที่1เลยนะคะ ขอเข้าหน้าจอถามนักเรียนด้วยค่ะ โอ้ยเอ้ยใครกาอะไรของครูดำเลย ต้องมีคนเล่นแน่ๆเลย นักเรียนมาดูข้อที่1ค่ะคนมีคนผิดนะคะข้อที่1แสดงว่าไม่เข้าใจผู้ถามบอกว่าจากรูปนะข้อใดแสดงความสัมพันธ์ของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนต้องดูนะคะความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเขาให้ว่ายังไงเธอมาตั้งข้อสังเกตค่ะ นักเรียนดูรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวกี่หน่วยลูก ตอบครูค่ะตอบเร็วเลย
N หน่วยค่ะ
N หน่วยเพราะฉะนั้นด้านประกอบมุมฉากก็คือ M กับ Q ถูกไหมคะ ถ้าเขียนความสัมพันธ์เนี่ยนักเรียนจะได้ความสัมพันธ์ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนถ้าได้ความสัมพันธ์ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ m ยกกำลังสองถูกไหมคะเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากก็คือเท่ากับ m ยกกำลังสองบวก q ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหน ตอบข้อไหนลูกตอบเลยค่ะใครได้เปิดเครื่องตอบคุมพอเลยค่ะ
ขอไข่ค่ะ
ข้อขอไข่สรุปถูกกี่คน ที่เข้ามาในนี้ถูกทุกคนไหม อันนี้คือข้อขอไข่ข้อแรกนักเรียนคะมันไม่ยากนะคะครูออกมาให้นักเรียนดูว่าเธอเข้าใจสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมก็คือความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มันชื่อว่าทฤษฎีบทพิทาโกรัสนะคะอ้าวคราวนี้พอข้อที่1เนี่ยถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนสามารถตอบข้อที่1ครูได้ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนักเรียนไปดูข้อที่2พอข้อที่2เนี่ยเราก็นำความรู้ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาใช้นักเรียนเห็นไหมคะว่าข้อนี้นักเรียนเห็นไหม ด้านประกอบมุมฉากยาวกี่หน่วย ตอบลูกตอบเลยค่ะ ใครที่ได้ตอบ คนที่ตอบถือว่าคนที่ฟังนะ ยาวกี่หน่วยลูก
คอควายค่ะ
ครูไม่ได้ถามว่า
5 หน่วย
เท่าไหร่ฟังคำถามครูครูถามว่าด้านประกอบมุมฉากในยาวกี่หน่วยที่โจทย์กำหนดในเนี้ย ยาวกี่หน่วยลูก
5 หน่วย
ไม่ใช่แสดงว่าเธอยังไม่รู้เลยว่าด้านไหนด้านตรงข้ามมุมฉากด้านไหนเป็นด้านประกอบมุมฉาก ไอ้สามเหลี่ยมรูปเนี้ยลูกเขาให้หาค่า y y คือด้านไหนของรูปสามเหลี่ยมลูก y คือด้านไหนของรูปสามเหลี่ยมด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ฟังคำถามครูนะให้เข้าใจ
ตรงข้ามมุมฉากครับ
นะคะหาค่า y ก็คือโจทย์ให้หาด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดด้านประกอบมุมฉากมายาว3กับ4ถูกไหมคะ นักเรียนก็ใช้ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือได้ y ยกกำลัง2จะเท่ากับอะไรลูก ข้อสอบคณิตเนี่ยลูกมันเดาไม่ได้เข้าใจไหมคะนักเรียนต้องคิดลูกเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ y ยกกำลังสองเท่ากับอะไรคะ ตอบครูหน่อยลูก
3ยกกำลังสองบวก4ยกกำลังสองครับ
ดีมากค่ะนักเรียนถ้าเธอวิเคราะห์ตามครูเนี่ยนักเรียนคะข้อสอบมันออกมาทุกข้อนักเรียนต้องได้ทุกข้อถูกไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันคิดลูกนะคะอันนี้เป็นการทบทวนแล้วค่ะว่านักเรียนเรียนแล้วนำมาใช้ได้ไหมเราจะได้ y ยกกำลังสองเท่ากับ3ยกกำลังสองบวก4ยกกำลังสองถูกไหม แสดงว่าต้องมีคนเดาหลายคนเลยนะข้อนี้นะคะเอา3ยกกำลังสองคือ9 4ยกกำลังสองคือ16เธอได้9บวก16คือเท่าไหร่25 25นะคือ y ยกกำลังสองแต่กูต้องการ y เพราะฉะนั้น y จะยาวกี่หน่วย คนแรกที่ตอบคราวแรกค่ะใครตอบครู กี่หน่วยคะลูก กี่หน่วยคะ กี่หน่วยลูก ตอบเลย
ห้าครับ
อ้าว5หน่วยเพราะนั้นเราจึงตอบข้อคอ y คือ5หน่วยถามว่าทำไมครูพรนำมาทบทวนครูสังเกตหลายคนทำข้อสอบครูโดยการเดา ไม่ได้นะคณิตเดาไม่ได้นะลูกต้องวิเคราะห์ค่ะนะคะ เอาข้อ2ผ่านไปแล้วนักเรียนก็เอาความรู้เนี่ยนักเรียนของทฤษฎีบทพิทาโกรัสหรือความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ครูออกข้อสอบครูดูว่าเธอไปใช้ประโยชน์ได้ไหมเข้าใจไหมนะคะมาดูข้อที่3บ้างนักเรียนเขียนแนวคิดค่ะวิธีการนะคะ ช่วยนักเรียนลอกข้อก่อนลูกนะคะแล้วก็จดกขคงเสร็จแล้วเขียนแนวคิดไว้ด้านซ้ายด้านขวาก็แล้วแต่ลูกนะคะดูการเขียนแนวคิด พอเขียนแนวคิดเสร็จแล้วก็วงไว้ลูกนะคะด้วยปากกาสีแดงหรือยังไงก็แล้วแต่เธอ อันนี้คือการคิดวิเคราะห์ของครูพรนะคะแล้วเวลาทำข้อทดสอบไม่ให้นักเรียนลอกอย่างเดียวต้องคิดด้วย คิดใส่ไปด้วยนะคะเขียนแนวคิดใส่ไปด้วยทุกข้อเอามาดูข้อที่3บ้าง ข้อที่3นักเรียนว่าเหมือนข้อที่2ไหมลูก ตอบครูว่าเหมือนไม่เหมือนตอบค่ะ เหมือนไหม
เหมือนครับ
เหมือนกันคิดเหมือนกันหาด้านไหนของรูปสามเหลี่ยม
ด้านตรงข้ามมุมฉาก
หาด้านตรงข้ามมุมฉากดีมากค่ะนักเรียนจะหาด้านตรงข้ามมุมฉากข้อที่3จะหายังไง ช่วยตอบหน่อย ถ้าเธอบอกครูจะเขียนตามหาไงลูก ใครได้ตอบเลยครับไม่ต้องเกรงใจครูครับ เปิดโอกาสพูดหน่อยเท่าไหร่ครับกำพลอ้าว เดี๋ยวครู
12ยกกำลังสองบวก9ยกกำลังสองครับ
เธอจะได้12ยกกำลังสองบวก9ยกกำลังสองนะคะเอาเขียนความสัมพันธ์ที่ถูกต้องก็คือ x ยกกำลังสองจะเท่ากับ12ยกกำลังสองบวก9ยกกำลังสองเอาเด็กที่ดูของครูนะคะถ้าครูเฉลยไปหมด20ข้อครูเชื่อว่าสอบครั้งต่อไปทำได้แน่ๆอันนี้ให้นักเรียนจดไว้เพื่อ สอบปลายภาคนะ12ยกกำลังสองก็คือ144 9ยกกำลังสองคือ81 144บวกกับ81ได้เท่าไหร่ตอบหน่อยลูก
225ค่ะ
ดีมากค่ะได้225นะคะ225คือ x ยกกำลังสองแต่กูต้องการ x ค่ะ x จะได้เท่าไหร่ลูก
15หน่วยค่ะ
15หน่วยเพราะนั้นตอบข้อกอไก่ ดีมากฟังครูพรทันไหมคะ จดไม่ทันไม่เป็นไรค่ะช่วยตอบ นะคะแล้วเดี๋ยวเธอดูวิธีการคิดของครูแล้วเดี๋ยวค่อยจดทีหลังก็ได้ลูกนะคะ ว่าเดี๋ยวจะส่งไปให้ค่ะสำหรับคนที่เรียนวันนี้นะคะอ้าวมาดูข้อที่4ต่อ นักเรียนเห็นไหมคะว่าข้อ1ใช้ ข้อ1วัดว่านักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมข้อที่2ค่ะให้นักเรียนนำทฤษฎีบทพิทาโกรัสมาใช้หรือความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาใช้โดยการหาด้านตรงข้ามมุมฉากถ้าหาด้านตรงข้ามมุมฉากนักเรียนสังเกตแล้วบวกกันใช่ปะ เอาด้านประกอบมุมฉาก ยกกำลังสองมาบวกกันใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะเธอต้องสังเกตด้วยแล้วฟังครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูข้อที่4ข้อที่4โจทย์ให้หาด้านไหนของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถามที่กำพรดีกว่า
ด้านประกอบมุมฉากค่ะ
ค่ะดีมากค่ะนักเรียนตอบครูคือด้านประกอบมุมฉากด้านประกอบมุมฉากเห็นไหมคะโจทย์กำหนดด้านตรงข้ามมุมฉากมายาวกี่หน่วย ด้านตรงข้ามมุมฉาก
26
26หน่วย และด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งยาว10หน่วยข้อนี้จะบวกหรือลบ
ลบค่ะ
ลบนักเรียนก็จะได้ความสัมพันธ์ก็คือ a ยกกำลังสองเท่ากับ26ยกกำลังสองลบ10ยกกำลังสองถูกไหมคะถ้าคนที่คิดได้ทุกข้อแต่ข้อสอบครูมีคนทำได้เต็ม20เขาคิดทุกข้อนะคะเดาไม่ได้นะคณิตอ่ะเอา26ก็คืออะไรลูก26คูณ26ได้เท่าไหร่เธอต้องจำ ไม่จำก็คูณได้576ถูกปะ10ยกกำลังสองก็100 576ลบกับ100เหลือเท่าไหร่ เอาลบเร็วๆปกติวีรพลมันเข้ามาเนี่ยมันจะตอบตลอดเลยแต่สอบของครูไม่ผ่านได้13ข้อ13ข้อเขาบอกเขาพอใจคะแนน ตัวนี้ถ้าเปิดเรียนเถอะเรียนคะของครูต้อง16ข้อนะถึงจะผ่าน พอดีเรียนออนไลน์ก็เลยโอเค เอ้า676ลบ100เหลือเท่าไหร่ลูก อนุพงศ์ค่ะ
500
ได้576 576คืออะไรคูณกัน2ตัว
24ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตอบ24ดีมากเป็นไงผ่านมา4ข้อถามว่าใครถูก4ข้อ ใครคิดเองได้ทั้ง4ข้อตอนสอบ คำพลคิดได้ไหมลูก ได้ทั้ง4ข้อไหมครับ นะ
ครับ
ดีมาก คราวนี้มาดูข้อที่5ค่ะ เอาข้อที่5จะเหมือนข้อเมื่อกี้เพียงแต่กลับรูปกันใช่ไหม หาด้านไหนของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ด้านประกอบมุมฉากค่ะ
ด้านประกอบมุมฉากดีมากคราวนี้ถ้าหาด้านประกอบมุมฉากเราก็บวกหรือลบ บวกหรือลบลูก
ลบค่ะ
ลบก็คือเอาอะไรยกกำลังสอง29ยกกำลังสองลบกับใครลบกับ21ยกกำลังสองคิดตามด้วยค่ะ
ลบครับ
นักเรียนก็จะได้ y ยกกำลังสองเท่ากับ29ยกกำลังสองลบกับ21ยกกำลังสองสอบอยู่บ้านดีจะตายใช้เครื่องคิดเลขเอา29คูณ29ได้เท่าไหร่ลูก841เห็นไหมคะ21คูณ21ได้เท่าไหร่400เอาลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก841ลบ441เหลือ
400
400 400คือ y ยกกำลังสองคราวนี้จะได้ y เท่ากับกี่หน่วย y ตอบ y กี่หน่วยลูก
20
20ครับ
ไปดีมากข้อนี้จึงตอบข้อคอควายเป็นไงกุมพรสอนเร็วไหม เร็วไหมทันไหมลูก เข้าใจไหมครับ ตอบ
เข้าใจครับ
เข้าใจนะเข้าใจผ่านนะมาดูข้อที่6ต่อ อ้าวข้อที่6เป็นไงหาใครอีกแล้วหา A หาด้านไหนของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก หาด้านไหนลูก ด้านประกอบ
ด้านประกอบ ฉากครับ
ด้านประกอบมุมฉากไอ้ที่ถามเนี่ยอยากจะรู้ค่ะว่านักเรียนด้านไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากด้านไหนเป็นด้านประกอบมุมฉากอยากรู้ค่ะ ว่านักเรียนเข้าใจไหมถ้าเธอเข้าใจเธอก็หาได้แหละถ้าไม่เข้าใจก็หาไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหาด้านประกอบมุมฉากนักเรียนหา A ใช่ไหมเราก็จะได้ A ยกกำลังสองเท่ากับ10ยกกำลังสองลบ6ยกกำลังสอง10ยกกำลังสองลบ6ยกกำลังสองค่ะได้เท่าไหร่100ลบ36 100ลบ36เท่าไหร่
64
64ค่ะ
เหลือ64 64คือ A ยกกำลังสองคุณต้องการ A คือเท่าไหร่คะ A คือ
8 ค่ะ
8
8ข้อนี้จึงตอบ8หน่วยถูกไหมคะ นักเรียนเห็นไหมว่าข้อสอบนักเรียนมันจะเหมือนกันเปลี่ยนกันตรงไหนตรงตัวเลขแค่นั้นเองนะคะการคิดเหมือนกันเลยเห็นไหมคะเอาวงไว้หน่อยลูกนะคะเอามาดูข้อที่7บ้าง ข้อที่7เหมือนเดิมอีกแล้วหาด้านไหนลูก ข้อที่7หาด้านไหนลูก
ตรงข้ามมุมฉาก
ด้านตรงข้ามมุมฉากเธอก็จะได้ x ยกกำลังสองเท่ากับ ตอนนี้ครูเขียนผิดเหรอเนี่ย ผิดเนาะ ใช่ป่ะ ข้อนี้จะบวกหรือลบ
บวกค่ะ
บวก
บวกขอแก้ไขหน่อยได้ไหมคะ ขอแก้ไขข้อนี้หน่อยนะ รีบจับเขียนผิด โอเคบวกค่ะข้อนี้ เก้า จะได้ x ยกกำลังสองเท่ากับ24ยกกำลังสองบวก7ยกกำลังสองอ่ะ24ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก576 7ยกกำลังสองคือ49 576บวก49ได้เท่าไหร่ลูก625แสดงว่าข้อนี้ตอบกี่หน่วยลูก
25ครับ
25หน่วยดีมากค่ะเห็นไหม7ข้อ มีใครผิดบ้างเนี่ย7ข้อเนี่ย ที่เข้าเรียนถูกทุกข้อไหมครับ7ข้อเนี่ย ถูกไหมลูก ใครไม่เข้าใจนะคะครูเชื่อว่าครูทบทวนครั้งนี้เธอน่าจะเข้าใจแล้วนะ สงสารคนที่ไม่ได้เข้าเรียน นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะส่งคลิปวิดีโอไปให้ดูทีหลัง เอามาดูข้อที่8บ้าง คราวนี้ข้อที่8ค่ะ นักเรียนคะเมื่อกี้นี้เราใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับผลบวกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากคราวนี้เอาความรู้นักเรียนนะคะ ที่เธอเรียนแล้วมาใช้ในข้อนี้ นะคะ อันนี้เป็นบทกลับของทฤษฎีบทพิทาโกรัสความยาวของด้านที่กำหนดให้ในข้อใดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนต้องคิดทุกข้อก็คือข้อกข้อขอข้อคอข้องอแล้วเกิดด้านทั้งสามที่ครูกำหนดให้มาทำอะไรกัน ทำอะไรลูก บทกลับทำยังไงลูกจะพิสูจน์ว่าไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยข้อไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนทำไงครับ ทำไงคะใครตอบได้ตอบเลยค่ะ ทำไงลูก เอาด้านทั้งสามมาทำอะไรคะที่คำพร ตอบหน่อยดิที่คำพรลูกด้านทั้งสามมาทำอะไรลูก ที่คำพรค่ะด้านทั้งสามมาทำอะไรคะ ได้ไหมลูก ได้ไหมคะที่คำพร ที่คำพรไม่ตอบอนุวัฒน์ตอบแทนค่ะ ด้านทั้งสามมาทำอะไรครับ
เอาด้านทั้งสามมายกกำลังสองครับ
ค่ะเอาด้านทั้งสามมายกกำลังสองแล้วก็ด้านที่สั้นสองด้านมาทำอะไรกันบวกกันถ้ามันเท่ากับอีกด้านหนึ่งแสดงว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม คิดข้อแรกก่อนข้อแรกด้านยาว6 8 11ด้านที่รูปสามเหลี่ยมที่ยาว6 8 11เนี่ยนักเรียนเอา6มายกกำลังสองค่ะ6ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก36นำ8มายกกำลังสองได้เท่าไหร่64นำ11มายกกำลังสองได้เท่าไหร่121แล้วเอาใครกับใครมาบวกกัน เอา36บวกกับ64ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ถ้าเอา36บวก64ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่อ้าวเดี๋ยวหมดเวลานะอีก10 นาที แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าใหม่ก็เหลือครึ่งชั่วโมงนักเรียน36บวก64แล้วได้เท่าไหร่ ได้ล่ะ
100
100แล้วมันได้121ไหมไม่ได้แสดงว่าข้อกอไก่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม เห็นไหมลูก เห็นไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นเห็นไหมเมื่อมันไม่เป็นเธอก็ไปคิดข้อขอไข่ต่อข้อขอไข่นะนักเรียนก็เอาอะไรมายกกำลังสอง เอา7มายกกำลังสองก่อนเนาะ เอาอะไรยกกำลังสองก่อนก็ได้แต่ด้านที่สั้นสองด้านมาบวกกันครูก็เลยเอา7ยกกำลังสองก่อนได้เท่าไหร่49เอา12ยกกำลังสองได้ <laughs> ขอแก้อีกสักข้อ12ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก144ใช่ป่ะ แหมรีบจัดเลยนะคุณบอล แก้ไข144 12ยกกำลังสองได้144 13ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก169เอาอะไรกับอะไรมาบวกกันคะ เอาอะไรกับอะไรมาบวกกันลูก
144บวก49
บวกแล้วมันต้องได้เท่าไหร่144บวก49ได้เท่าไหร่ครับ ตอบหน่อยลูกมองเฉยๆไม่ได้นะ
190 ค่ะ
นะ ร้อยเท่าไหร่ฮะ
193 109
192แสดงว่าเป็นไง เท่ากับ13ยกกำลังสองไหมเท่าไม่เท่า ไม่เท่าแสดงว่าขอไข่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม เป็นไหมลูกไม่เป็นเนาะเพราะมันไม่เท่าเอาไม่เท่าเดี๋ยวที่ข้อคอควายเห็นไหมถ้านักเรียนจำไม่ได้เห็นไหมคะว่ารูปสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าตาเป็นไงเธอก็ต้องคิดทุกข้อเลยเธอคิดจนกว่าจะเจอมาคิดข้อคอควายต่อ เอา8ยกกำลังสองได้เท่าไหร่64เอา15ยกกำลังสองได้เท่าไหร่225นักเรียนคะเธอคิดบ่อยๆเธอจะจำได้นะ แต่ถ้าเธอไม่คิดเลยเธอจะจำไม่ได้ลูกนะคะ ครูเนี่ยจำได้เกือบหมดแล้วเพราะครูคิดทุกวันนะคะ ต่อไป17ยกกำลังสองได้เท่าไหร่289นักเรียนดูข้อนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหมเนี่ย64บวกกับ225ได้เท่าไหร่ลูก
289ค่ะ
ได้289แสดงว่าข้อนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม เป็นไหมลูกเป็นมาดูข้ององูนักเรียนว่าเป็นไหม
เป็น
ไม่เป็นเนาะจริงๆมัน3 4อีกอันหนึ่งก็เป็นเลขอะไร ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไร เลข6หรือเลข5
5ค่ะ
ต้องเป็นเลข5ไอ้3 4 6เนี่ยนักเรียนมันเป็นอัตราส่วนของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะมันต้องเป็น3 4 5ถ้านักเรียนจำได้นักเรียนก็สามารถบอกได้เลยว่าข้ององูเนี่ยไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นข้อที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากคือข้อคอ y เห็นไหมคะเพราะรวมกันแล้วได้289ก็เป็นไปตามความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมมาข้อสอบก็จะออกมาแนวนี้ลูกนะคะให้นักเรียนคิดทุกข้อก็คือเอาความรู้ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือทฤษฎีบทพิทาโกรัสมาใช้ประโยชน์ถูกไหมคะครูเลยบอกว่าทบทวนทฤษฎีบทพิทาโกรัสเอามาดูข้อที่9บ้าง พอคิดเสร็จเธอก็วงไว้ลูกนะคะขั้นไว้ข้อที่9ก็เหมือนกันข้อใดเป็นความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเมื่อกี้นักเรียนคะเธอคูณไปแล้ว8ยกกำลังสองได้เท่าไหร่23ยกกำลังสองได้เท่าไหร่24ยกกำลังสองได้เท่าไหร่เธอน่าจะจำได้แล้วถูกไหม6ยกกำลังสองได้เท่าไหร่15ยกกำลังสองได้เท่าไหร่17ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ เราก็น่าจะจำได้แล้วถูกไหมคะแต่เราก็ต้องคิดลูกว่ามันเป็นไป ตามความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมนักเรียนว่ากอไก่เป็นไหมลูก กอไก่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหมคะ ข้อนี้นักเรียนว่าข้อไหน เมื่อกี้มันถ้าเธอดูข้อที่8เนี่ยนักเรียนสามารถเอามาตอบข้อที่9ได้เลย นักเรียนว่าข้อไหนเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
คอควายค่ะ
คอควายใช่ไหมเพราะเหมือนข้อที่8ไหมเมื่อกี้นี้ เหมือนไหมลูก
เหมือนค่ะ
เหมือนแต่มันกลับตัวเลขกันแค่นั้นใช่ป่ะวางตัวเลขกลับกันแค่นั้น
ค่ะ
แต่คุณจะฝึกนักเรียนคิดทุกข้อเอาคิดข้อแรกก่อน8ยกกำลังสองได้64 23ยกกำลังสองได้529 24ยกกำลังสองได้576บวกกันแล้วไม่ได้576แสดงว่ากอไก่ก็ไม่เป็น ขอไข่6ยกกำลังสองได้36 15ยกกำลังสองได้225 17ยกกำลังสองได้289อันนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ พอคอควาย8ยกกำลังสองได้64 15ยกกำลังสองได้225 17ยกกำลังสองได้289เหมือนเราคิดข้อเมื่อกี้เลยใช่ป่ะ แค่ครูกลับตัวเลขให้นักเรียนวิเคราะห์แค่นั้นแหละแต่คนไหนที่จำไม่ได้ต้องคิดทุกข้อถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อคอควายเห็นไหม คิดเหมือนกันข้อสอบออกซ้ำๆกันทั้งนั้นแหละนะคะนักเรียนนะน่าจะได้เต็มแต่คนที่ตกนะครูรู้เลยคือคนที่ไม่ได้คิดนะลูกนะคะ แค่ข้อนี้ใช้ประโยชน์แค่ บวกลบคูณหารแค่นั้นเองถ้า นักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์นักเรียนครูอยากบอกนักเรียนนิดนึงนะนักเรียนประถมเนี่ยนักเรียนกับมัธยมจะเรียนต่างกันนะคะ ของมัธยมนักเรียนต้องเรียนโดยใช้ความรู้ความเข้าใจ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนต้องนำมาใช้เข้าใจไหมไอ้เรื่องบวกลบคูณหารนะเป็นพื้นฐานลูกนะคะอันนี้มันต้องใช้ความเข้าใจแล้วนำมาใช้ประโยชน์ให้ได้ลูกนะคะ มาดูข้อที่10ก็เหมือนกันเขาบอกข้อใดคราวนี้มันใช้คำว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แสดงว่าทุกข้อน่ะนักเรียนเห็นไหมคะข้อใดข้อหนึ่งเห็นไหมมันต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ข้อมีอยู่เพียงข้อเดียวที่ไม่ใช่เมื่อกี้นักเรียนรวมมาแล้วเขาถามว่า ข้อใดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนก็ด้านทั้งสามมายกกำลังสองถ้ามันได้เป็น ถ้ามันบวกกันแล้วมันเป็นไปตามความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนักเรียนก็จะได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ข้อนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ก็ต้องคิดทุกข้อเหมือนกันแหละถูกไหมมาข้อแรกนักเรียนว่าใช่หรือไม่ใช่ ดูในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ใช่
ข้อแรกใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะรวมแล้วมันไม่ได้225ถูกไหม ข้อสองนักเรียนว่าใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่เนาะข้อสามใช่ไหม ใช่ข้อสี่ใช่ไหมใช่เพราะนั้นข้อที่ไม่ใช่ที่ไม่เป็นไปตามความสัมพันธ์คือข้ออะไร กอไก่ลูกเพราะรวมกันแล้วมันไม่ได้225เพราะ144บวก169มันไม่ได้225ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือข้อกอไก่ ครูผ่านนะเพราะมันเหมือนเดิมทุกข้อมาดูข้อที่11ข้อที่11นักเรียนมาใช้ความรู้ความเข้าใจหาพื้นที่ มาดูข้อนี้ค่ะ จากรูปสี่เหลี่ยม A B C D มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย หาพื้นที่รูปอะไรรูปสี่เหลี่ยมใช่ปะ อ้าวสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมว่ายังไง ว่าไงครับ อนุวัฒน์ครับ นั่งนิ่งมากเลยลูก สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมว่าไงลูก ฮะ อนุวัฒน์ครับว่าไง จำได้ไหมลูก
สี่เหลี่ยม
สูตรการหาพื้นที่ว่าไงถ้าหนูไม่ได้สูตรพื้นที่การหาพื้นที่หนูก็หาไม่ได้อะ สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมว่าไงลูกสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
สี่เหลี่ยมเหรอครับ
ค่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย สี่เหลี่ยม A B C D เนี่ยสูตรการหาพื้นที่ว่าไงลูก
กว้างคูณยาวครับ
กว้างคูณยาวดีมากค่ะความรู้เดิมยังอยู่กว้างคูณยาวแต่ไอ้สี่เหลี่ยมรูปนี้นักเรียนด้านกว้างนักเรียนรู้ไหมว่ากว้างเท่าไหร่ รู้ไหมลูก มันกำหนดด้านกว้างมาให้ไหมลูก ได้กำหนดไหมครับพานุพงศ์ จะกำหนดด้านกว้างมาให้ไหมลูก
โนดครับ
ไหนอ่ะกว้างเท่าไหร่ลูก กำหนดกว้างเท่าไหร่ลูก
13
มันกำหนด
13 มา
ฮะ ได้กำหนดไหม
อะไรวะ
กำหนดหรือไม่กำหนดช่วยตอบหน่อยตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่วยตอบค่ะโดยกำหนดด้านกว้างมาไหมคะ มาไหมลูก ใช้กำหนดป่ะ พานุพงศ์ตอบไม่ได้ครูถามใครดี อาณัฐวุฒิตอบได้ไหมลูก โจทย์กำหนดด้านกว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเด้งออกเข้าใหม่นะคะ ขอเฉลยอีก2ข้อ กว้างเท่าไหร่ กำหนดไหมก็ได้กำหนดตอบครับกำหนดหรือไม่กำหนดลูก